สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 850 กับชื่อตอนวังวนพันแดน part 1ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร แล้วก็ต้องขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย เอาละครับ เนื้อหากำลังเข้มข้นก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อให้คนนั้นเข้าถึงคลิปเรามากยิ่งขึ้น โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากการต่อสู้นะครับ อันเนิ่นนานระหว่างลู่โจกับยู่เฉินสู่ในที่สุดเราก็ได้เห็นผู้ที่ได้รับชัยชนะ ภายใต้การใช้การระเบิดจุดสุดยอดพลังนะครับทำให้ลู่โจนั้นมีชัยเหนือในส่วนของยู่เฉินซูไปได้ในที่สุด พระเอกของเราสามารถทำลายนะครับในส่วนของร่างอวตารหุ่นเชิด และตอนนี้นั้นจึงทำให้ยู่เฉินซูมีอาการบาดเจ็บสาหัส ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนที่ลู่โจจะได้ปลิดชีพนั้น สัตว์ร้ายผังก่อเกิดนะครับกลับปรากฏตัวขึ้น สัตว์ร้ายที่น่าสะพรึงกลัวนะครับ ความแข็งแกร่งของมันนั้นทรงพลังยิ่งกว่าหยงเสียอีก ในฝากฝั่งของยู่เฉินซูนะครับ บัดนี้เขารู้สึกเจ็บปวดและทรมานจากบาดแผลที่สั่งสมมานะครับ ตัวเขาได้แต่ขอร้องให้ลู่โจนั้นสังหารตัวเองนะครับ จะได้ตายไป เพราะหากปล่อยไปนั้นสภาพของเขานั้นจะยิ่งไม่สู้ดีและมีแต่แย่ลงนั่นเอง ใครจะเชื่อกันล่ะว่าประมุขแห่งลานสงครามเทวาลัยสุดยอดอัจฉริยะที่ใครหลายคนต่างก็อิจฉาในความสามารถนะครับกลับจะมาร้องขอความตายแบบนี้ แต่ที่นี่ถือเป็นเรื่องปกตินะครับ ธรรมดาเรื่องหนึ่งไม่มีใครตำหนิยู่เฉินซูได้ ไม่มีใครอยากใช้ชีวิตหรือมีชีวิตอยู่ทั้งที่ต้องพบกับความเจ็บปวดแสนทรมานแสนสาหัสแบบเขา ยู่เฉินซูไม่อาจทนได้อีก การตายของหุ่นเชิดนั้นได้ทำลายจิตใจส่วนสุดท้ายที่เหลือไปหมดสิ้นนะครับ เป็นเวลากว่าหลายปีที่หุ่นเชิดถูกใช้งานเป็นไพ่ตายของยู่เฉินซูแม้แต่ชายที่ควรค่าแก่การนับถือและเป็นตำนานอย่างเย่เจินก็ยังต้องแสดงความเคารพเมื่ออยู่ต่อหน้ายู่เฉินซูผู้นี้ การสูญเสียหุ่นเชิดนะครับเลวร้ายยิ่งกว่าการเสียสละชีวิต มันคงจะดีกว่าถ้าหากต้องตายแทนที่จะดิ้นรนอย่างเปล่าประโยชน์ สีหน้าของเขานะครับยู่เฉินซูนั้นสีหน้าเปลี่ยนแปลงไป เขาเงยหน้าขึ้นอย่างกระทันหันก่อนจะพยายามลืมตาอย่างยากลำบาก เขากำลังอ้อนวอนให้ลู่โจอีกครั้งว่าข้าขอร้องละข้าที ในตอนนั้นนะครับยู่เฉินซูนั้น ในตอนนี้ยู่เฉินซูอยู่ในกำมือของลู่โจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะหนีพ้นแม้จะปรารถนา อิสระแค่ไหนก็ แม้ จะปรารถนาอิสระแค่ใดนะครับ แต่การตกลงสู่รางลาวาก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีอะไรอยู่เฉินซูในตอนนี้อ่อนแอมากเขาอ่อนแอมากจนหายใจลำบากซะด้วยซ้ำไป ลู่โจไม่ได้สนใจอะไรยู่เฉินซูนะครับ เขากำลังจับจ้องไปที่สัตว์ร้ายผังก่อเกิด หลังจากมันกระโจนออกมาจากลาวาร่างกายของมันนะครับ ก็อาบไปด้วยเปลวเพลิง สัตว์ร้ายนั้นกำลังลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงนะครับ มันนั้นน่าเกรงขามและดูทรงพลังมากยิ่งขึ้นไปอีก พระเอกของเรานะครับ ลู่โจเองก็ไม่รอช้าเช่นเดียวกัน บัดนี้นั้นเขาก็กระโจนออกไปนะครับ ด้วยความเร็วสูงสุด เขาปลดปล่อยพลังฝ่ามือออกมาเป็นครั้งคราวเพื่อขับไล่สัตว์ร้ายไปด้วย เมื่อเห็นภาพตรงหน้ายู่เฉินซูตระหนักอะไรได้นะครับ ในโลกใบนี้ยังมีสิ่งมหัศจรรย์อยู่อีกมากมาย ตอนนี้เขาตระหนักได้แล้วว่าตนเองโง่เขลาและอ่อนแอเพียงใด ครั้งหนึ่งยู่เฉินซูเคยคิดว่าตัวเองอยู่ยงคงกระพันนั่นเป็นเรื่องที่น่าขันเขาแค่หลอกตัวเองหลอกคนอื่นเท่านั้นแม้ว่าจะมีหุ่นเชิดอยู่ยู่เฉินซูก็ไม่มั่นใจพอนะครับว่าตัวเองจะสามารถเอาชนะสัตว์ร้ายผังก่อเกิดตรงหน้าได้ ในขณะเดียวกันลู่โจกลับขมวดคิ้วเขาพยายามหาจุดอ่อนของสัตว์ร้ายตัวนี้ ลู่โจต้องใช้พลังอักษรสีดำของยู่เฉินซูนะครับเพื่อระเบิดรอยแยกก่อนที่จะเข้าสู่ก้นบึ้งของเทือกเขาวังวนเวหามาได้ ลู่โจไม่คิดเลยว่าจะมีลาวาไหลวนเวียนอยู่ใต้นี้ ถ้าหากไม่ใช่เพราะพลังลมปราณที่มีอยู่อย่างไร้ขีดจำกัด ความร้อนจากลาวาเพียงอย่างเดียวก็มากพอแล้วที่จะทำลายนะครับ เป็นอุปสรรคให้กับตัวของลู่โจ การโจมตีของสัตว์ร้ายทวีความรุนแรงขึ้นไปอีก เมื่อเทียบสัตว์ร้ายตรงหน้านะครับ ขนาดตัวของลู่โจนั้นไม่ต่างอะไรจากมดปลวก แต่ก็เพราะความเร็วที่มีจึงทำให้เขาหลบหลีกสัตว์ร้ายได้เสมอ เจ้านี่แข็งแกร่งมาก หลังจากผ่านไปสักพักนะครับท่าทีการโจมตีของมันนะครับ ก็มิได้ดูอ่อนแรงเลย ลู่โจมองดูที่อาวุธนิรนามสุดเทพของตัวเอง ในชั่วพริบตานั้นเขาถอยห่างจากสัตว์ร้ายหลายร้อยเมตรก่อนที่เขานั้นจะเริ่มสร้างช่องว่างระหว่างตัวเองกับสัตว์ร้ายให้กว้างขึ้น สัตว์ร้ายกระโจนขึ้นมาอีกครั้ง ภายใต้แสงสลัวของลาวานะครับ ลู่โจในเวลานั้นได้ใช้ดาบพลังงานทั้งหลายซัดเข้าใส่สัตว์ร้ายตรงหน้า ดาบพลังงานถาโถมใส่สัตว์ร้ายราวกับพายุโหมกระหน่ำ การกระโจนของการโจมตีของดาบนะครับ ถูกมัน การกระโจนโจมตีของมันถูกดาบพลังงานทั้งหลายขัดขวางไว้ได้ ในขณะเดียวกันอาวุธเนียนามก็ถูกล้อมไปด้วยดาบพลังงานนับหมื่นเล่ม พลังอักษรสีดำยังคงหมุนเวียนรอบอาวุธเนียนามไปพร้อมๆกัน การโจมตีนะครับด้วยดาบพลังงานที่คล้ายคลึงกับก่อนหน้านี้กำลังเริ่มต้นขึ้นมาอีกครั้งชั่ว แม้แต่สัตว์ร้ายนะครับ แม้ว่าสัตว์ร้ายนี้อาจจะต้านพลังจากคมดาบบางส่วนได้ แต่มันไม่อาจต้านทานเลยนะครับ ในส่วนของพลังจากอาวุธเนี่ยนาม ในขณะนั้นเองเสียงเนื้อที่ถูกฉีกออกก็ส่งเสียงดังขึ้นมา สัตว์ร้ายคำรามก่อนจะบิดตัวไปมา ในที่สุดอาวุธเนี่ยนามก็ได้ทิ้งรูโวเอาไว้ที่หน้าอกของสัตว์ร้าย ลู่โจที่เห็นแบบนั้นก็ได้พูดขึ้น ลู่โจที่เห็นแบบนั้นก็ได้พูดขึ้น เจ้านี่แข็งแกร่งยิ่งกว่ายู่เฉินซูเสียอีก เป็นแค่สัตว์ร้ายแต่กลับป้องกันการโจมตีบางส่วนของอาวุธเนี่ยนามได้ ยู่เฉินซูนะครับที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกไม่พอใจ รูโบบนร่างกายของมันนะครับใหญ่พอที่จะทำให้สัตว์ร้ายตัวนั้นมีเลือดออก รูโบบนร่างกายของมันใหญ่พอที่จะทำให้สัตว์ร้ายตัวนั้นต้องเสียเลือดที่มีขนาดพอๆกับกำปั้นของมนุษย์ได้ แต่ก่อนที่หยดเลือดพวกนั้นจะตกลงสู่พื้นแน่นอนครับหยดเลือดทั้งหลายก็ถูกความร้อนของลาวาระเหยไปเสียก่อน ลู่โจตรวจสอบระยะเวลาของการระเบิดจุดสุดยอดพลังที่เหลือตอนนี้เขาเหลือเวลาน้อยกว่า 8 นาที ลู่โจต้องรีบจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ ในตอนนี้มีเพียงแต่ต้องหาจุดอ่อนหรือการโจมตีจุดอ่อนเท่านั้น และการใช้การโจมตีของเพชฌฆาตเท่านั้นที่เป็นทางเลือกที่สามารถจัดการได้ มีอยู่แค่2ทางนั่นก็คือการหาจุดอ่อน หรือไม่ก็ใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาต นี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ลู่โจจะสามารถเอาชนะโดยตรงได้ สมแล้วนะครับที่มันเป็นถึงสัตว์ร้ายผังก่อเกิดสุดแข็งแกร่ง แต่ก็เพราะตัวเขาได้ใช้การ์ดระเบิดจุดสุดยอดอยู่ลู่โจจึงคิดว่ามันไม่คุ้มเท่าไรที่จะใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตในตอนนี้ ถ้าหากต้องมาเสียการ์ดอันแสนสำคัญซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับณที่แห่งนี้ถ้าหากไม่จวนตัวจริงๆนั้นลู่โจคงไม่อยากที่จะใช้เพราะรับรองได้เลยว่าเขาขาดทุนยับยับแน่นอน ในขณะที่ใช้ความคิดนะครับสัตว์ร้ายตัวเดิมก็กระโจนเข้าใส่อีกครั้ง มันดูบ้าคลั่งกว่าครั้งไหนดวงตาของมันดูลุกโชนไม่ต่างอะไรจากความร้อนของลาวา เสียงคำรามของมันนะครับดังก้องไปทั่วเหวแห่งนี้ ลู่โจไม่รอช้าเขารีบปลดปล่อยพลังฝ่ามือไป พลังฝ่ามือกงล้อวัดพลังฝ่ามือกงล้อวัชริ พลังฝ่ามือกงล้อวัชระนะครับที่ลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงแห่งกรรมสีทองพุ่งใส่หน้าสัตว์ร้ายตูมอวตารลู่โจนะครับไม่รอช้าเรียกอวตารต่อในทันทีพลังอวตารรูกูตารากายร้อยวิถีดอกบัว10กีบนะครับที่มี ความสูงกว่า200ฟุตกำลังยืนตางานอยู่เหนือลาวาเอาละนะพุทธกายาทองคำยิงอวตารใหญ่แค่ไหนนะครับพลังของเขาก็อาจจะได้รับผลกระทบจากความร้อนยิ่งขึ้นดังนั้นลู่โจจึงใช้พลังของพุทธกายาทองคำเพื่อต้านทานลาวาความร้อนตรงหน้าเอาไว้อยู่เฉินซูหัวเราะใบเบาๆใบหน้าของเขามีรอยยิ้มอันเศร้าสร้อยอยู่นะครับตั้งแต่เมื่อไรกันที่พลังแห่งการป้องกันอันสูงส่งแบบนี้นะครับถูกใช้เพื่อป้องกันลาวาอยู่เฉินซูได้เห็นลู่โจใช้พลังสุดยอดท่าไม้ตายอย่างบ้าคลั่งต่อไปลู่โจไม่หยุดแค่นั้นนะครับเขาปลดปล่อยสุดยอดเคล็ดวิชาทั้งหลายออกมาดาบพลังงานพลังฝ่ามือกระบี่พลังงานหรือแม้แต่หมัดพลังงานพลังโจมตีทุกอย่างนะครับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นลู่โจของเราซัดท่าไม้ตายนะครับแบบยับยับซัดแบบรัวๆไม่หยุดพัก สำหรับลู่โจนะครับตอนนี้ทุกวินาทีมีค่าเขาไม่มีเวลามาหาจุดอ่อนของสัตว์ร้ายของผังก่อเกิดเขาไม่มีเวลามาหา จุดอ่อนของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดตัวนี้อีกต่อไปลู่โจที่คิดแบบนั้นจึงทุ่มพลังทั้งหมดไปกับการโจมตีทั้งหมดแทนการมองเห็นและการได้ยินของยู่เฉินซูนะครับเริ่มเลือนลางเขาไม่ได้ยินอะไรอย่างชัดเจนอีกต่อไปแล้วแม้แต่สัตว์ร้ายผังก่อเกิดก็ยังไม่คาดคิดว่ามนุษย์ตัวกระจ้อยแบบนั้นจะระเบิดพลังการโจมตีได้ถึงแบบนี้ เมื่อต้องรับมือกับการโจมตีที่บ้าคลั่งของลู่โจนะครับในที่สุดสัตว์ร้ายผังก่อเกิดก็ตกลงสู่ลาวาอีกครั้งเมื่อพลังฝ่ามือสุดท้ายปะทะเข้ากับร่างอันใหญ่ยักษ์จู่ๆพลังงานที่เคยอัดแน่นในอากาศก็หายไปทุกอย่างหยุดนิ่งอย่างไม่เป็นธรรมชาติมีเพียงแค่การเคลื่อนไหวของลาวาเท่านั้นนะครับที่เปลี่ยนแปลงไป ที่ลาวายังคงไหลเวียนและมีฟองเป็นระยะระยะดูเหมือนว่าฟองจากลาวาที่เห็นไม่ใช่ฟองที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เอาละสิครับนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันอีกล่ะตอนนี้ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวลู่โจนะครับ บรรยากาศรอบๆนั้นมันไม่เหมือนกับบรรยากาศทั่วไปที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในส่วนของเวลาเองก็ราวกับว่าเหมือนจะ เดินช้าลงนะครับหรือแทบที่จะหยุดไปด้วยซ้ำไป ท้ายที่สุดแล้วนะครับลู่โจก็ได้พูดออกมายังไม่ตายงั้นเหรอลู่โจนะครับได้ถูกกดดันด้วยเวลาเนื่องจากตัวเขานะครับเหลือเวลาอีกไม่มากถ้าหากสัตว์ร้ายผังก่อเกิดไม่ตายจริงๆตัวเขาคงไม่มีทางเลือกนะครับลู่โจในตอนนี้นั้นก็มีเพียงแค่สิ่งสุดท้ายท้ายสุดนั่นก็คือต้องใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตเท่านั้นนะครับเพราะถ้าหากไม่ใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตก็แน่นอนนะครับจะเป็นฟากฝั่งของลู่โจเองที่ต้องเสียชีวิตในวันนี้ในขณะนั้นเองลาวาก็เริ่มเคลื่อนไหวมันพุ่งสูงขึ้นไม่ลู่โจปลดปล่อยพลังฝ่ามือหลายครั้งก่อนที่จะเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงสุดเขาใช้สุดยอดวิชาแห่งการเคลื่อนย้ายลู่โจบินไปยังรอยแยกเหนือลาวานะครับโดยที่พายู่เฉินซูไปด้วยลาวายังคงพุ่งพวยสูงขึ้นฟองที่อยู่ในนั้นนะครับเริ่มหนาแน่นลู่โจได้แต่ ลู่โจในตอนนี้ได้แต่สงสัยกับบรรยากาศโดยรอบนะครับ มันคงจะเป็นความสามารถอย่างหนึ่งของสัตว์ร้ายขนาดใหญ่นี้อย่างนั้นเหรอ ลู่โจเหลือบมองเวลาเป็นครั้งคราวนะครับ ถ้าหากคิดที่จะหนีมันไม่ใช่ปัญหาอะไรกับตัวเขา ตัวเขาสามารถหนีจากที่นี่ภายใน 5 นาทีได้ แต่การที่เขาจะทำแบบนั้นลู่โจต้องสูญเสียอันสำคัญที่จะได้รับหัวใจแห่งชีวิตของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดที่อยู่ตรงหน้า ลู่โจก็รู้สึกเสียดายนะครับ ถ้าหากรู้ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ตัวเขานั้นคงไม่เสียเวลาไปกับการโจมตีนานขนาดนี้ ลู่โจคงจะใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อเอาหัวใจแห่งชีวิตกลับมาให้ได้ ในขณะที่ลู่โจพุ่งสูงขึ้นนะครับ ลาวาเองก็พวยพุ่งตาม ลาวาเองก็พุ่งสูงขึ้นจนขีด พุ่งจนถึงขีดสุดเช่นกัน พื้นดินนะครับ ด้านบนกำลังสั่นสะเทือน แผ่นดินกำลังไหวเถือกเขาวังวนเวหาได้รับความเสียหายอยู่ก่อนแล้วนะครับ มันได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีก ทันใดนั้นเองนะครับ ลู่โจของเราก็สัมผัสได้ถึงพลังลึกลับที่พุ่งออกมาจากข้างใต้ ใช่ครับ เขารู้ได้ทันทีว่านี่มันไม่ใช่พลังจากสัตว์ร้ายอีกต่อไป บางทีอาจจะเป็นพลังของอะไร อะไรก็ตามที่ทรงพลังยิ่งกว่าสัตว์ร้ายผังก่อเกิดและทรงพลังยิ่งกว่าเขา หรือว่ามันจะเป็นพลังจากธรรมชาติ การระเบิดของภูเขาไฟ แผ่นดินไหว ไม่ว่ายังไงลู่โจก็ไม่รู้ความจริงนะครับพุฟมีแรงลึกลับพยายามดึงดูดลู่โจนะครับกับยู่เฉินสู่ ก่อนหน้านี้ลาวายังเป็นเหมือนกับลาวาธรรมดานะครับ มันเป็นเหมือนกับธารลาวาธรรมดา แต่ว่าในตอนนี้มันกลับกลายเป็นเหมือนกับมหาสมุทรลาวาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าจะทำเกินไปสินะ ลู่โจใช้พลังการป้องกันทั้งหมดที่มีนะครับ เพื่อป้องกันลาวารอบตัว สู ลาวายังคงเพิ่มสูงขึ้น มันสูงขึ้นจนกระทั่งเอ่อล้นออกจากทางเข้า ลู่โจที่สัมผัสได้ถึงอันตรายที่ไม่เคยได้รับมาก่อนจากพื้นเบื้องล่างนะครับ มันเป็นที่ที่ห่างไกลจากพื้นดิน พลังงานที่สัมผัสได้เป็นพลังงานที่เขาไม่เคยรู้จักหรือแม้แต่จะจินตนาการถึง พลังงานนั้นกำลังเพิ่มสูงขึ้นและมันกำลังเริ่มโจมตี ในที่สุดนะครับ ตอนนี้ลู่โจของเราก็ได้รับการแจ้งเตือน ใช่ มันเป็นการแจ้งเตือนชุดใหญ่ที่สุดเท่าที่ชีวิตของลู่โจนะครับ จะเคยได้รับ การ์ดรับประกันชีวิต-1ติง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 ใช่แล้วครับ พลังของพุทธกายาทองคำและพลังของการป้องกันทั้งหมดไร้ผลอย่างนั้นเหรอ หรือว่ามันจะเป็นพลังงานที่มีฤทธิ์ในการกัดกร่อนนี่มันพลังบ้าอะไรกัน ตอนนี้นะครับการ์ดรับประกันชีวิตที่ลู่โจนั้นมักจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มันได้ถูกใช้งานใช่แล้วครับ การ์ดรับประกันชีวิตการ์ดที่ป้องกันโดยที่มีสถานะติดตัวนะครับ ได้ทำงานอัตโนมัติในตอนที่ลู่โจนั้นมีประสบเข้ากับภัยอันตรายนั่นเอง ออกจากที่นี่ดีกว่า ตอนนี้นะครับลู่โจที่เห็นท่าไม่ดีนะครับ เขาไม่คิดที่จะอยู่แล้ว ลู่โจไม่รู้เลยว่าพลังที่สัมผัสได้แล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร รวมไปถึงนะครับ สิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่ สิ่งที่อยู่ห่างออกไปแล้วก็กำลังใกล้เข้ามา สิ่งที่มีพลังมากยิ่งกว่ายู่เฉินสู่ สิ่งที่มีพลังมากกว่าสัตว์ร้ายผังก่อเกิดตรงหน้า ลู่โจไม่คิดจะเสียดายสัตว์ร้ายผังก่อเกิดอีก เขานะครับไม่อยู่แล้วถ้าหากเขายังอยู่ที่นี่ต่อไปตัวเขานั้นนะครับจะต้องตายแน่ ลู่โจนะครับไม่มีเวลาแม้แต่จะมองดูยู่เฉินซูด้วยซ้ำไป เขานะครับลู่โจของเราเลือกที่จะเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่ทำได้ ในขณะที่ลู่โจกำลังจะถอยกลับไปในทางเข้านะครับ ในตอนนั้นเองสู่ หัวใจของลู่โจนะครับก็ได้จมดิ่งสู่ความสิ้นหวัง นี่คงจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ลู่โจของเราเลือกหนีนะครับ เพื่อนๆยัง จำกันได้หรือเปล่าครับว่าตั้งแต่ลู่โจมาอยู่ที่นี่นั้น เขาเคยหันหลังหนีให้กับผู้ใดบ้างหรือเปล่า ไม่เลยครับ นี่คงจะเป็นครั้งแรก หัวใจของลู่โจนั้นจมดิ่งลงสู่ความสิ้นหวัง พลังอันน่าสะพรึงกลัวนั้นกำลังจะโจมตีเขาและแล้วเอง และแล้วในตอนนั้นเอง ในตอนนั้นก็มีเสียงของอะไรบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ มันกำลังทำลายผืนผิวลาวาดังขึ้นตูม ลู่โจนั้นนะครับได้เห็นภาพของฝ่ามือสีดำขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาจากลาวา มันได้โอบอุ้มลู่โจและพลังอวตารของเขาเอาไว้ในมือ พลังงานสีดำนะครับได้ไล่ต้อนการกัดกร่อนไป พลังฝ่ามือสีดำส่องสว่างไปทั่วร่างกายของยู่เฉินซูเช่นกัน มันนั้นก็กำลังปกป้องยู่เฉินซูจากพลังแห่งการกัดกร่อนเฉกเช่นเดียวกันด้วย เกิดอะไรขึ้น ดอกบัวสีดำ ดอกบัวสีดำช่วยฉันอย่างนั้นเหรอ ตูม ลู่โจและยู่เฉินซูนะครับที่อยู่ในมือสีดำย้ำนะครับลู่โจและยู่เฉินซูตอนนี้นั้นอยู่ในมือสีดำลู่โจของเราก่อนหน้านี้ได้ใช้ร่างพุทธกายาทองคำนะครับรวมไปถึงร่างอวตาร โรกุตารากายร้อยวิถีนะครับที่มีขนาดความสูงถึง200ฟุตนะครับมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยสูง ไม่กี่ฟุตนะครับสูงไม่ถึง2ฟุตด้วยซ้ำไปแล้วคิดดูนะครับร่างอวตาร200ฟุตนั้นกำลังอยู่ในมือของ ร่างอวตาร200ฟุตของลู่โจอยู่ในมือถูกโอบอุ้มด้วยมือแล้วก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับว่ามือที่สามารถโอบอุ้มร่างอวตารที่มีความสูงเสียดฟ้า200ฟุตได้นั้นมันจะมีขนาดใหญ่แค่ไหนถ้ามือมันนั้นใหญ่มากพอที่จะอุ้มลู่โจกับอวตารของตัวเองได้ ลู่โจนะครับที่ได้เห็นนะครับบัดนี้ ตัวเขานั้นถูกโอบอุ้มอยู่ในฝ่ามือสีดำฝ่ามือสีดำกำลังเข้าทะลวงกำลังทะลวงตัวเองไปยังทางเข้ามันกำลังส่งสองคนนะครับขึ้นไปเหนือพื้นดินเมื่อลู่โจขึ้นมาได้เขาก็เงยหน้าขึ้นตามสัญชาตญาณนะครับ ทั้งสองคนนั้นกำลังถูกเงานะครับปกคลุมไปทั่วตัวลู่โจนะครับได้เห็นพลังอวตารที่มีความสูงที่สุดจะสามารถพรรณนาได้ในตอนนี้นะครับเนื้อหาไม่ได้เปิดเผยความสูงนะครับแต่ใช้คำว่าไม่สามารถพรรณนาได้เอาง่ายๆก็คือมันโคตระสูงนะครับสูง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 มากใช่ครับและสิ่งที่น่าตกตะลึงนั่นก็คือมันเป็นพลังอวตารที่โคตรจะน่ากลัวมันเป็นพลังอวตารที่มีสีดำสนิทพลังอวตารที่ยังคงส่องประกายระยิบระยับร่างอวตารสีดำ ที่ด้านล่างนะครับมีกีบดอกบัวทั้งหมด10กีบกำลังหมุนรอบดอกบัวสีดำขนาดมหึมาที่ใจกลางของดอกบัวสีดำมีแสงสว่างเหมือนกับดวงดาวอยู่หลายจุดณตรงนั้นลู่โจของเราตาค้างไปแล้วนะครับเขาพูดไม่ออกแม้จะเป็นสีดำสนิทแต่มันยังส่องประกายได้ขนาดนั้น ทันใดนั้นเองดอกบัวสีดำก็เริ่มปลดปล่อยสีของก็เริ่มปลดปล่อยหมอกสีดำออกมาในระหว่างนั้นร่างอวตารสีดำก็เริ่มส่องแสงสีน้ำเงินจางๆออกมาด้วยลู่โจนะครับมองดูอวตารสีดำในระยะประชิดเขาพบกับมงกุฎสีดำที่อยู่บนหัวของอวตารนะครับบนมงกุฎนั้นมีจุด10จุดอยู่บนนั้นมันดูเหมือนกับกลีบดอกบัวขนาดเล็กนะครับ มันเหมือนกับกลีบดอกบัวขนาดเล็กนอกจากนี้นะครับ ที่หน้าผากของร่างอวตารนั้นยังมีตาสัญลักษณ์ของดอกบัวที่เรืองแสงอยู่ด้วยที่ด้านหลังของอวตารเองนะครับก็มี หมู่ดาวที่กำลังลอยตัวอยู่ หรือว่านี่จะเป็นอวตารวังวนพันแดน เมื่อลู่โจมองดูด้านบนให้ดีนะครับเขาก็ได้เห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่หัวของอวตารยักษ์ดอกบัวดำชายคนนั้นสวมชุดคลุมคล้ายกับนักวิชาการแม้จะได้เห็นจากระยะไกลแต่ลู่โจสัมผัสได้ถึงความสง่างามจากชายคนนั้นได้ชายคนนั้นไม่เคลื่อนไหวนะครับ มีเพียงแค่ศีรษะของเขาที่หันมามองจับแน่นๆล่ะตูมพลังอวตารวังวนพันแดนนะครับได้แยกเทือกเขาวังวนเวหาให้ออกเป็นสองส่วนพลังอวตารวังวนพันแดนได้แยกเทือกเขาวังวนเวหาที่เสียหายออกเป็นสองส่วนก่อนหน้านี้นะครับเทือกเขาถูกทำลายไปมากแล้วก็จริงแต่ครั้งนี้ใช่ครับแต่ครั้งนี้นั้นมันถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์แบบและนี่คือร่างอวตารวังวนพันแดนในที่สุดนะครับทุกคนต่างก็เหลือบมองบนท้องฟ้าแสงสว่างได้กลับมาแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับตอนนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับกับตอนที่851วังวนพันแดน part 2แม่ก็โคตรสุดไปเลยนะครับกับตอนนี้ในที่สุดตอนที่850นะครับตัวเลข lucky number นะครับเลขสวยเป็นอย่างมากอาจารย์ผู้แต่งก็ให้เราได้ยนต์โฉมนะครับของร่างอวตารวังวนพันแดนที่ระบบนั้นนะครับเคยมีแจ้งให้กับลู่โจเมื่อนานมาแล้วสักพักนะครับ ลู่โจต้องใช้แต้มบุญมากถึงครึ่งล้านนะครับหรือก็คือ 500,000 แต้มเพื่อที่จะ ซื้อร่างอวตารวังวนพันแดนซึ่งตอนนี้นั้นก็ยังห่างไกลนักนะครับ ในส่วนของ แต้มบุญลู่โจมีอยู่แค่100,000 200,000เองนะครับยังขาดคือเอาง่ายๆลู่โจมีแต้มบุญยังไม่ถึงครึ่งของที่จะต้องซื้อเลยนะครับก็ต้องมารอดูนะครับถึงแม้ว่าเงื่อนไขของ การที่จะไปถึงร่างอวตารวังวนพันแดนอย่างน้อยก็คงจะต้องเป็นผู้ที่มีพลังอวตาร10 กีบซึ่งลู่โจก็ทำได้เรียบร้อยแล้ว ก็คือแบบนะครับตอนนี้คือโคตรเดือดแล้วก็ขออนุญาตแก้ไขเล็กน้อยนะครับสำหรับในส่วนของตัวเลขเรื่องความสูงนะครับ มนุษย์นั้นมีค่าเฉลี่ยความสูงอยู่ที่ประมาณ 6-8 ฟุตนะครับถ้าเป็นคนไทยก็คงจะเป็น 6-7 ฟุตละมั้งน่าจะประมาณสัก170 เซนติเมตรประมาณนี้เนาะก็นั่นแหละครับร่างอวตารที่มีความสูง200 ฟุตก็ นับไปดูนะครับว่า คนต่อกันกี่คนนะครับ10 คนเท่ากับ600 ฟุต10 คน600 ฟุต20 คน อุ้ยคือสูงมากๆนะครับสูงขึ้นไปเสียดฟ้าแล้วร่างอวตารวังวนพันแดนนะครับสามารถหยิบลู่โจพร้อมกับอวตาร มาอยู่ในมือนะครับตอนนั้นก็ตอนที่ลู่โจนะครับเจอกับ ฤทธิ์ของไม่แน่ใจว่าเป็นพลังของลาวากัดกร่อนหรือว่าเป็นพลังของสัตว์ร้ายหรือเป็นพลังแห่งผืนธรรมชาตินะครับแต่พลังนั้นรุนแรงมากจน สร้างความเสียหายกับลู่โจต้องใช้การ์ดรับประกันชีวิตนะครับมันมีสถานะติดตัวอยู่แล้วเนาะมันทำงานอัตโนมัติก็คือแบบเด้งแบบรัวๆจริงๆเป็นชุดเลยนะครับแต่ว่าไม่อยากอ่านซ้ำหลายครั้งก็ โคตรโหดนะครับร่างอวตารวังวนพันแดนคือมีมงกุฎอยู่บนหัวนะครับแถมชายคนนี้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับหรือมาจากโลกใดแต่ร่างอวตารของเขานั้นกลับเป็นสีดำสนิทน่าแปลกใจตรงที่ทั้งที่มันเป็นสีดำสนิทนะครับแต่มันกลับส่องแสงระยิบระยับสีดำที่ส่องแสงก็ดูแปลกๆนะครับแต่ก็โคตรเท่แถมยังมีนะครับหมู่ดาวที่ลายล้อมอยู่เหนือแผ่นหลังของร่างอวตารคือโคตรเท่นะครับ ไม่อยากจะจินตนาการหรือว่าถ้าได้เห็นมันนะครับ ลู่โจเนี่ย ต่อไปเนี่ยคงคิดที่จะอยากไปให้ถึงขั้นนั้นเร็วๆนะครับก่อนอื่นก็คงต้องเริ่มผังก่อเกิดนะครับไม่แน่ใจว่า ลู่โจเนี่ยครับ จะต้องเริ่มผังก่อเกิดหรือว่าไปร่างอวตารวังวนพันแดนก่อนนะครับถึงจะ ไม่รู้ว่าระหว่างร่างอวตารวังวนพันแดนกับ ต้องริเริ่มผังก่อเกิดเนี่ยอะไรไปมาก่อนมาหลังนะครับแต่นั่นแหละครับยังไงก็ลู่โจสามารถซื้อได้นะครับสำหรับร่างอวตารวังวนพันแดนในระบบมันมีขายซึ่งคงจะ ไปให้ถึงร่างอวตารวังวนพันแดนหลังจากนั้นก็ริเริ่มผังก่อเกิดมั้งโอเคครับเดี๋ยวมาตามต่อกันในตอนหน้าโคตรเดือดโคตรมันนะครับโคตรพีคสวัสดีครับ